แบ่งปันเทคนิคที่จะทำให้เราเปิดคลินิกกายภาพบำบัดในแบบที่ไม่ต้องกลัวคู่แข่งนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะที่ ข้อเดียวในใจเลยนะคะที่พิมพ์ใช้ใช้ได้แล้วก็เห็นผลลัพธ์มากๆก็คือการตั้งกลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือกลุ่มลูกค้าของเราเรียกว่ากลุ่มลูกค้าในฝันของเรานะคะว่าให้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ คือที่ผ่านมานะคะพิมพ์น่ะเปิดคลินิกมาปีแรกไม่เคยตั้งกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเรียนหนังสือมานะคะ เราเรียนกายภาพบำบัดมาเนี่ยอาจารย์ก็สอนว่าเราเรียนมาเปิดคลินิกเนี่ยก็เพื่อรักษาโรคต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่พิมพ์แบบได้ยินว่าคนนั้นเป็นออฟฟิศซินโดรม รักษาที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว รักษาที่คลินิกนั้นอยู่แล้ว แล้วก็กินยาอยู่แล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบ คือรู้สึกแบบ โอ๊ยอยากให้เขามาเป็นลูกค้าเราอะแล้วเวลาที่เขาไม่ได้มาเป็นลูกค้าเรานะ มันอยู่ไม่ได้นะคะมันเครียดแล้วก็เป็นกังวล แล้วก็เริ่มรู้สึกแบบกล่าวโทษตัวเองว่าเราผิดอะไรว่าแล้วเขาแล้วก็เหมือนกับเริ่มเปรียบเทียบนะคะ อันนี้มาทำให้แบบการเปิดคลินิกปีแรกไม่ค่อยมีพลังค่ะ เพราะว่า เราอยากให้ทุกคนในโลกนี้ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมที่ปวดเข่าที่บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาที่แบบกระดูกทับเส้นน่ะมาหาเราคนเดียวนะคะ ซึ่งจริงๆในโลกความจริงนะคะ ถ้าทุกคนมาหาเราก็รักษาไม่ได้อยู่ดีค่ะ แล้วก็มันก็เป็นไปได้ยากที่ทำให้ทุกคนมาหาเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันก็จะเป็นการกระตุ้นความเครียดในตัวพิมพ์มากๆนะคะ แต่พอพิมพ์แบบได้เรียนธุรกิจเนาะแล้วก็ได้มีแบบว่ามีโค้ช marketing coach ส่วนตัวนะคะเขาก็ฝึกให้พิมพ์เนี่ยได้ตั้งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ หรือว่าลูกค้าในฝันนะคะคำว่าในฝันก็คือต้องฝันเลยนะแบบฝันให้ใหญ่เลยนะคะ ของพิมพ์ก็เลยเพื่อนๆลองมองดูนะคะว่าจะเป็นประโยชน์ไหมหรือว่าลองเพื่อนๆลอง list ดูนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่กรุงเทพเปิดคลินิกที่กรุงเทพเปิดคลินิกที่ต่างจังหวัดหรือว่าเปิดคลินิกที่ต่างประเทศนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เทคนิคนี้นะคะก็ทำให้พิมพ์เนี่ยได้ เอ่อเขาเรียกว่ามีลูกค้าสม่ำเสมอนะคะในในสองปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สามารถเอ่อเรียกว่า เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึง ยอดขายก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ รวมถึงเราก็จะไม่ต้องเสียเวลากับหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ มาดูกันว่ากลุ่มลูกค้าในฝันของพิมพ์นะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ ต้องเป็นเจ้าของกิจการนะคะ พิมพ์โฟกัสไปที่ ฝันว่าอยากจะมีลูกค้าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ฝันใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ต้องมีเงินเดือน หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะคะ แบบอยู่บ้าน สิบ ล้านขึ้นไปนะคะ ขับรถยุโรปนะคะ ชอบออกกำลังกาย อันนี้ค่ะตั้งไว้แบบในฝันเลย คือไอตอนที่ตั้งไว้เนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่าจะหามาจากไหนนะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าพอจังหวะที่พิมพ์ตั้งเนี่ย พิมพ์ก็เริ่มโฟกัสว่าเฮ้ยเวลาออกไปบนถนนเนี่ยพิมพ์เริ่มมองหาว่าคนขับรถเบนซ์เขาเป็นยังไงวะ รถเบนซ์มันเป็นยังไงนะ แล้วก็คนที่เขาเป็นเจ้าของกิจการเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาต้องการอะไร ทีนี้ค่ะพิมพ์ก็เริ่ม สวมนะคะเรียกว่าเอาอันเนี้ยเข้ามาอยู่ในบริบทของการรันธุรกิจคลินิกของตัวเองนะคะว่า ทีนี้เราก็เริ่มมาดูว่าเออเจ้าของกิจการเขาไปรวมตัวกันที่ไหนพิมก็จะได้แบบเออเข้าไปอยู่รู้จักพวกเขามากขึ้นนะคะอันนี้ก็เริ่มทำให้พิมโฟกัสกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะคะโดยที่เราจะมองว่าต่อไปคลินิกเราก็จะเป็นคลินิกที่เราจะรักษาเจ้าของกิจการที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะเจ้าของกิจการที่บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเจ้าของกิจการที่กระดูกทับเส้นเจ้าของกิจการที่แบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากปัญหากระดูกทับเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราจะไม่ได้แค่รักษาโรคแต่เรากำลังรักษาชีวิตคนนะคะผ่านไลฟ์สไตล์ของเขาคืออันเนี้ยมันทำให้แบบ มันดีมากเลยเพื่อนมันทำให้พิมพ์แบบไม่เครียดนะเมื่อก่อนเนี่ยพอเราไม่ได้ตั้งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมารักษาเราใช่ไหม คือพิมพ์ยกตัวอย่างว่าเวลาใน Facebook เนี่ยมันจะมีเพจคลินิกต่างๆเนาะคลินิกกายภาพบำบัดที่เขาทำเป็นเพจเชื่อไหมคะว่าพิมพ์น่ะไม่กล้าไปกดไลค์ไม่กล้ากดติดตามเขาเลยเพราะพิมพ์รู้สึกแบบเขาคือคู่แข่งของเราอะเราต้องไม่อยู่ใกล้เขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันสิ่งผลกระทบก็คือว่าทำให้พิมพ์เนี่ยมีเพื่อนน้อยลงก็ทำให้เราแบบอยู่ในกะลามากขึ้นเลยไม่แบบมองไม่เห็นคนอื่นนะคะแล้วก็แทนที่จะมีเพื่อนมากขึ้นก็มีเพื่อนน้อยลงค่ะแต่พอเรามีแบบเป้าหมายกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะปัจจุบันเนี่ยเวลาที่พิมพ์ย้ายมาคลินิกอยู่ตรงซอยราชพัฒนาสองนะคะหรือว่าซอยมิตรทีนนะที่คนกรุงเทพเขาเรียกกันนะคะก็คือแถวรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็ เดิมเนี่ยมีคลินิกตรงนี้นะคะคลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยห้าที่พิมพ์มาพิมพ์ไปคลินิกที่หก ซึ่งแต่ละคลินิกเนี่ยเขาห่างจากพิมพ์แค่กิโลสองกิโลสามกิโลแล้วก็ห้ากิโลค่ะคือแบบใกล้พิมพ์มากเลยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเรามองหาพื้นที่แบบโอ้ตรงไหนไม่มีคลินิกเข้าไปตั้งใช่ไหมจริงๆนั้นมันก็เป็นแบบพิมพ์ว่ามันมันมันเหนื่อยและดูเป็นภาระเนาะแต่พอเราแบบโฟกัสกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ค่ะเราก็แบบ ไม่ฉันจะดูโซนนี้ฉันจะรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของกิจการกลุ่มลูกค้าในฝันของฉันนะคะมันก็ทำให้แบบพิมพ์โฟกัสได้ตรงจุดมากขึ้นแล้วก็ไม่เสียเวลาหรือเสียเงินไปกับบางอย่างที่แบบมันเป็นสิ่งที่แบบสังคมคาดหวังหรือว่าคนอื่นเขาคาดหวังกับเราอะค่ะพิมยกตัวอย่างเช่น คือบางคนก็มองว่าเฮ้ยทำไมแบบอยู่มาอยู่ในซอยล่ะทำไมแบบไม่ไป อยู่ติดรถไฟฟ้าไม่ไปซื้อตึกกลางสี่แยกอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ตรงนั้นเลยมีแบบ คนผ่านไปผ่านมาติดรถเมล์ติดรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วเจ้าของกิจการเนี่ยส่วนใหญ่เขาขับรถนะคะมีรถเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นการที่พิมพ์อยู่ในซอยอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นประเด็นเนาะขอให้แค่มีที่จอดรถเพียงพอจอดรถสวยๆของเขาได้มีหลังคาอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะความสะอาดของพิมพ์เนี่ยพิมพ์เลือกใช้สีขาวนะคะคือเพราะเพราะว่าพิมพ์รู้สึกว่าเจ้าของกิจการตื่นมาเนี่ยเขาก็ต้องสนใจลูกน้องใส่ใจภรรยาดูแลสามีนะคะหรือว่าต้องไปบริการลูกค้าเขาแล้วอะเพราะฉะนั้นเขามีเรื่องให้คิดอยู่แล้วนะคะพิมพ์ก็เลือกที่จะจัดคลินิกให้แบบสว่างเข้าไว้นะคะแสงสว่างแล้วก็ เจ้าของกิจการเนี่ยเขามองโทรศัพท์เยอะอยู่หน้าจอขับรถบางคนขับรถเองนะคะพิมก็เลยใส่สีเขียวเนาะคลินิกพิมก็เลยจะปูหญ้าหญ้าเทียมเนี่ยที่เป็นสีเขียวให้เขาแบบมองแล้วสบายตาเนี่ยค่ะก็คือข้อดีของการแบบโฟกัสโฟกัสลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะคะพิมแนะนำว่าเพื่อนๆลองลองดูนะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะยังไม่เปิดคลินิกหรือเปิดคลินิกแล้วนะคะหรือว่าเปิดคลินิกมาหลายปีแล้วนะคะลองแบบโฟกัสนะคะ กลุ่มลูกค้าดูนะคะ ทีนี้พอเราโฟกัสกลุ่มลูกค้ามันมีข้อดีใช่ไหมแต่มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งค่ะ ข้อเสียที่พิมพ์ได้รับก็คือว่า พิมพ์เปิดคลินิกมาหนึ่งปีใช่ไหมพิมพ์เริ่มพิมพ์ถึงเริ่มมาตั้งกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งค่ะที่เรามีอยู่แล้วเราก็ต้องแบบ คือเราก็ต้องปรับคุณภาพการรักษาให้เวลาลูกค้ามากขึ้นใส่ใจลูกค้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นค่ารักษาเราก็ต้องยกขึ้นไปตามสิ่งที่เราให้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าๆที่เขาแบบมาในราคาที่แบบถูกๆที่เราเคยลดราคาไม่ใช่ราคาถูกราคาแบบย่อมเยาแล้วได้คุณภาพเยอะๆอ่ะเขาก็จะ มารับบริการกับเราไม่ได้แล้วแปลว่าลูกค้าส่วนหนึ่งก็ต้องหายไปคือเหมือนเหมือนพิมพ์มีแฟ้มแบบร้อยร้อยคนอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าที่อยู่กับเราก็จะเป็นกลุ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราจะเสียลูกค้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แบบแรกๆที่พิมพ์แบบพอเปลี่ยนโฟกัสเป้าหมายใช่ไหมก็มีความกังวลว่าหูทำไมแบบลูกค้าเราลดลงนี่เราผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนั้นแรกๆก็จะรู้สึกแบบงงๆกับตัวเองนะคะแต่พอเราตั้งกลุ่มเป้าหมายจริงๆอาจารย์แล้วเราก็พาตัวเองไปหากลุ่มเป้าหมายนะคะลูกค้าเป้าหมายได้มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราแบบเหมือนเริ่มไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนผ่านมาตอนนี้สามปีนะคะปีที่สามพิมก็แบบเริ่มมีแบบกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเข้ามารับบริการสม่ำเสมอนะคะก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลินิกพิมก็เป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งใจมาเมื่อ เมื่อเมื่อสองปีที่แล้วที่เราเริ่มปักหมุดนะคะก็แนะนำเพื่อนๆค่ะว่าลองดูนะคะพิมว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะคะ ข้อเดียวแต่เอาอยู่ค่ะแล้วก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตไปแบบมั่นคงยั่งยืนนะคะทำให้เราแบบเอ่อเขาเรียกว่ามีความสงบสุขในใจในการทำธุรกิจแล้วก็ไม่กังวลเรื่องคู่แข่งแน่นอนค่ะ